สถานีวิทยุมอ.ปัตตานี FM 107.25 MHz สื่อสารสร้างสรรค์ก้าวทันดิจิทัลเพื่อประโยชน์เพื่อนมนุษย์ ที่นี่สถานีวิทยุมอ.ปัตตานี FM 107.25 MHz จากนี้ไปขอเชิญติดตามรับฟังรายการที่นี่มอ.ค่ะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นี้คือถิ่นสร้างคนสร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานักค้นคว้านักวิจัย พร้อมรับใช้ให้วิชาสู่สังคม ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เด่นค่าล้ำความรุ่งเรืองของชนชาติเป็นศูนย์รวมแหล่งความรู้วิทยาศาสตร์ใต้เรื่องปราชญ์วิชาสู่สากล ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สองประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภทรัพย์และเกียรติยศ จะตกแก่ท่านเองถ้าท่านทรงธรรมะแห่งวิชาชีพไว้ให้ บริสุทธิ์ มอ คือพระนามมหิดลอดุลยเดชพระบิดาปกเกตองค์มิ่งขวัญ เพื่อศักดิ์ศรีชาวมอปณิธาน
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการที่นี่มอค่ะ ทางสถานีวิทยุมอปัตตานี FM 107.25 MHz นะคะ แล้วก็ทาง Facebook Live นะคะ เพจสถานีวิทยุมอปัตตานีค่ะ ก็ติดตามข่าวสารกันในช่วงเช้านะคะ เป็นประจำทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะคะ กับวันนี้ค่ะ พบกับดิฉันเสาวณีดาโอเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ ก็รายการที่นี่มอนะคะ เราจะนำความเคลื่อนไหวนะคะ เกี่ยวกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะคะ ที่จะเล่าสู่กันฟังนะคะ ในช่วงเช้านะคะ แล้วก็นะคะคุณผู้ฟังเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เดินทางด้วยความปลอดภัยแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยนะคะ เราจะเห็นว่าอากาศก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยครั้งนะคะ มีฝนตกเกิดขึ้นทุกวันนะคะ ซึ่งก็คงจะต้องดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็เดินทางด้วยความปลอดภัยนั่นเองนะคะ วันนี้รายการที่นี่มอค่ะ ก็จะมีประเด็นเกี่ยวกับข่าวสารในพื้นที่ของจังหวัดของมอปัตตานีนะคะ ซึ่งนะคะเราจะเข้าสู่ในช่วงของรอบรั้วมอกันค่ะ
ช่วง รอบรั้วมอ.
ค่ะช่วงรอบรั้วมอนะคะวันนี้ก็จะนำในส่วนของกิจกรรมนะคะที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น้องๆนักศึกษาเนี่ยนะคะได้ไปร่วมกิจกรรมนะคะโดยผู้บริหารมอ.ปัตตานีนะคะก็มีการเปิดเวทีค่ะพบปะนักศึกษาผู้กู้กยศ.รายใหม่ประจำปี 2568 นะคะสื่อสารสถานการณ์กยศ.และแนวทางการชำระค่าธรรมเนียมการศึกษานะคะแล้วก็สร้างความมั่นใจ สร้างความเชื่อมั่นนะคะในการใช้ชีวิตอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยอย่างมีความสุขนะคะโดยเมื่อวานนี้ค่ะที่ห้องประชุม 900 นะคะของคณะวิทยาการสื่อสารมอ.ปัตตานีนะคะก็มีการจัดเวทีผู้บริหารพบปะนักศึกษาผู้กู้ยืมกยศ.นะคะประเภทกู้รายใหม่นะคะโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อาตชัยเอื้ออนันตสันนะคะรองอธิการบดีวิทยาเขตปัตตานีนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.มนทิราลีลาเกรียงศักดิ์นะคะรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการวิทยาเขตปัตตานีนะคะแล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.บดินทร์แวลาเตะนะคะรองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์วิทยาเขตปัตตานีนะคะพร้อมด้วยคณะผู้บริหารนะคะแล้วก็คณบดีบุคลากรแล้วก็รวมถึงนักศึกษาเข้าร่วมรับฟังนะคะเพื่อเป็นการสื่อสารข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับสถานการณ์กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศ.นะคะประจำปีการศึกษา 2568 นั่นเองนะคะโดยการประชุมก็มีเป้าหมายนะคะเพื่อที่จะให้นักศึกษากลุ่มผู้กู้รายใหม่เนี่ยนะคะได้รับความรู้แล้วก็ความเข้าใจอย่างถูกต้องนะคะครอบคลุมแล้วก็เป็นปัจจุบันนะคะโดยเนื้อหาหลักที่ผู้บริหารได้ชี้แจงเนี่ยนะคะก็จะมี ในเรื่องของ นโยบายนะคะการเปลี่ยนแปลงกองทุนนะคะการจัดสรรเงินกู้ยืมที่สอดคล้องกับนโยบายของภาครัฐแล้วก็บริบทเศรษฐกิจนะคะแนวทางการศึกษาแนวทางการชำระค่าธรรมเนียมการศึกษานะคะการช่วยเหลือนักศึกษาผ่านการขยายเวลาในการชำระค่าธรรมเนียมในการศึกษานั่นเองนะคะแล้วก็การสร้างวินัยทางการเงินค่ะการปลูกฝังความรับผิดชอบทางการเงิน แก่ผู้กู้นะคะตั้งแต่รั้วมหาวิทยาลัยนะคะเพื่อเตรียมพร้อมสู่การชำระคืนหนี้กยศ.ในอนาคตนะคะซึ่งเวทีนี้นะคะก็ยังเปิดโอกาสให้กับนักศึกษาเนี่ยนะคะได้มีการถามตอบนะคะแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อสงสัยนะคะโดยผู้บริหารแล้วก็บุคลากรก็มีการอธิบายอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะทำให้บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความเข้าใจนะคะแล้วก็ความใกล้ชิดนะคะรวมถึงความมั่นใจลดความกังวลของนักศึกษาแล้วก็ผู้ปกครองนั่นเองนะคะโดยเน้นย้ำในเรื่องของกยศ.ด้วยนะคะเพราะว่าเป็นกลไกสำคัญในการสร้างแล้วก็ความเสมอภาคทางการศึกษานะคะเราจะเห็นว่าก็จะได้รับสิทธิ์นะคะซึ่งในสิทธิ์นี้นะคะก็น้องๆนักศึกษาที่เป็นนักศึกษากู้รายใหม่เนี่ยนะคะก็จะได้รับสิทธิ์ เป็นกองทุนกยศนะคะเพื่อต่อยอดในเรื่องของการศึกษานั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะแล้วก็น้องๆก็ควรที่จะบริหารจัดการในเรื่องของ การชำระหรือว่าการบริหารทางการเงินนะคะให้มากที่สุดนั่นเองนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่คณะรัฐศาสตร์นะคะวันนี้ก็มีเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับ ภายใต้ชื่ออัชชาทอล์กนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะจะมาพูดถึงในเรื่องของเกี่ยวกับมัสยิดแล้วก็สุสานในอินเดียก่อนสมัยโมกุลตอนที่1นะคะเมืองเดลีนะคะซึ่งเราจะเห็นว่าคณะรัฐศาสตร์มอ.ปัตตานีของเราเนี่ยนะคะก็เป็นคณะที่อยู่ภายใต้การเรียนการสอนทางด้านการเมืองการปกครองนะคะหลายคนก็ติดตามทั้งประเทศทั่วโลกเนี่ยนะคะก็จะมี การบรรยายของคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒินะคะแล้วก็วันนี้ก็มาเรื่องเกี่ยวกับ เมืองเดลีนะคะของประเทศอินเดียนะคะซึ่งก็น่าสนใจอยู่นะคะเพราะว่าเรื่องราวของแต่ละประเทศเนี่ยนะคะก็มีความแตกต่างนะคะวันนี้ทางคณะรัฐศาสตร์เนี่ยนะคะก็มีการจัด อัชชาทอล์กนะคะซึ่งจะมาพูดถึงเมืองเดลีอย่างไรบ้างนะคะวันนี้ในช่วงของรอบรั้วมอนะคะเราจะติดตามกันต่อสำหรับประเด็นนี้นะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราไปดูไลฟ์นะคะบางช่วงบางตอนนะคะจากเพจของคณะรัฐศาสตร์มอ.ปัตตานีได้เลยค่ะ
โอเคถ้าโมเอาออกแล้วโมแจ้งนะ
นะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติคุยกันเรื่องสถาปัตยกรรมอิสลามในเดลี นะครับก่อนสมัยโมกุลหรือมูคัลนะครับ โอเค คือเป็นอย่างนี้ครับคือเดลีเนี่ยนะฮะเคยเป็นเมืองโบราณมาก่อนนะครับเมืองโบราณเนี่ยก็คือโบราณเก่ากว่า พุทธศตวรรษที่18หรือว่าเก่าก่อนคริสตศตวรรษที่12นะฮะเป็นเมืองของฮินดูมาก่อน นะครับมีราชวงศ์ จอฮามานนะฮะเคยปกครองนะฮะมีกษัตริย์ชื่อว่าปฤทธิราชนะฮะ นะแล้วก็เมืองเนี่ยเป็นถือว่าเป็นหมุดหมายสำคัญของอิสลามนะครับเพราะว่าอิสลามเนี่ยได้เข้ามาตั้งรัฐสุลต่านเป็นเมืองแรกนะครับของอินเดียนะครับก่อนที่ต่อมาจะเปลี่ยนแปลงอินเดียเกือบทั้งประเทศเนี่ยให้กลายเป็นมุสลิม นะครับมีอาณาจักรอิสลามมากมายแม้ว่าประชากรยังเป็นฮินดูก็ตามแต่ว่าตอนหลังๆเนี่ยเจ้าผู้ปกครองก็จะเป็นมุสลิมนะฮะเกือบหมดนะฮะก็เดลีก็เป็นหมุดหมายสำคัญนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ เดลีเนี่ย ตอนที่ได้รับสถาปนาขึ้นมาเป็นรัฐอิสลามเนี่ยนะฮะเป็นรัฐสุลต่านแห่งเดลีเนี่ยนะฮะก็ไม่ได้มีอยู่ราชวงศ์เดียวนะครับแต่ว่ามีราชวงศ์ต่างๆครองราชย์ต่อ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 กันมาหลายราชวงศ์นะฮะอย่างน้อยเนี่ยหกราชวงศ์ก่อนที่จะถึงราชวงศ์โมกุลหรือมูคัลนะฮะอ่าฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยกษัตริย์แต่ละองค์นะฮะย้ายเมืองหลวงนะฮะใน ละแวกเดลีเนี่ยไปหลายครั้งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเดลีมันก็จะกลายเป็น site ของอะไรนะฮะของเมืองอิสลามที่เขาเรียกว่าใหญ่ที่สุดนะฮะมีการย้ายเมืองหลวงหลายครั้งแต่อยู่ในละแวกเดียวกัน นะฮะ ก็ การย้ายเมืองหลวงเนี่ยเราจะเรียกว่าก็เรียกกัน ในทางวิชาการนะฮะว่าเจ็ดเมืองแห่งเดลี นะฮะ Seven City of Delhi นะฮะก็คือตามที่ปรากฏที่ปรากฏอยู่บนจอเนี่ยนะครับ นะอ่าฮะ ท่านจะเห็นว่าเมืองแรกนะฮะเมืองแรกไม่ทราบว่าเห็น cursor ของผมไหม ลูกศร นะฮะเมืองแรกนะฮะอยู่ทางเดลีใต้นะชื่อว่าเมืองแมรอลีนะฮะ เมืองเนี้ยราชวงศ์แรกคือราชวงศ์สเลฟนะฮะ เป็นคนตั้งขึ้นนะฮะโดยที่กษัตริย์สำคัญคือพระเจ้าคุตุบอุดดินเอบักซึ่งดั้งเดิมเนี่ยเคยเป็นทาสของกษัตริย์แห่งอัฟกานิสถานมาก่อนนะฮะ ราชวงศ์นี้ถือชื่อราชวงศ์สเลฟนะฮะแล้วก็ เออก็ แล้วก็ตอนหลังเนี่ยพระองค์ประกาศเอกราชนะฮะก็เลยเป็นกษัตริย์อิสลามองค์แรกของเดลีนะฮะเพราะฉะนั้นองค์นี้ตั้งเมืองหลวงอยู่ที่เมืองแมรอลีนะครับนะพระองค์ชื่อว่ากุตุบอุดินแดบัก นะฮะแล้วก็ทรงสถาปนากุตุบมินาร์นะฮะขึ้นมานะฮะพร้อมกับมัสยิดสำคัญกลางเมืองนะฮะชื่อว่ามัสยิดกูบาตุลอิสลามนะฮะเป็นมัสยิดแห่งแรกของอินเดีย นะฮะแล้วก็กุตุบมินาร์เนี่ยเป็นหอคอย ของอิสลามแห่งแรกของอินเดียด้วยนะฮะนะฮะแล้วก็ยังเป็นหอคอยหินที่สูงที่สุดนะในอินเดียนะฮะเหลือแล้วก็เป็นแห่งหนึ่งในโลกด้วยนะฮะสูงเกือบ60 เมตรเนาะนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อยู่ที่แมรอลีนะฮะเมืองแรกนะฮะคราวนี้ ราชวงศ์ที่สองนะฮะชื่อว่าราชวงศ์คิวชีนะฮะโดยกษัตริย์ชื่อว่าพระเจ้าอัลลอฮุดดินคิวชีนะฮะทรงย้ายเมืองหลวงไปที่เมืองซีรีเมืองที่สองเห็นไหมฮะ นะเมืองที่สองซีรีนี่ปัจจุบันถ้าชาว คนเดลีเนี่ยจะเรียกว่า South Extension นะฮะอยู่ South Tech นะฮะก็ องค์เนี่ยแต่ยังไงก็ตามเนี่ยพระองค์ก็ยังทรงอุปถัมภ์เมืองแมรอรีอยู่โดยการขยายมัสยิดกูบาตูอิสลามเนี่ยให้มีขนาดใหญ่ขึ้น นะครับแล้วก็พยายามที่จะสร้างหอคอย ที่มีขนาดใหญ่เนี่ยขึ้นคู่กับกุตุบมีนาชื่ออะไรมีนานะฮะแต่ว่าไม่เสร็จนะฮะอันนี้ก็จะเป็นราชวงศ์ที่สองนะฮะ ราชวงศ์ที่สามนะฮะชื่อว่าราชวงศ์ตุกลักนะฮะราชวงศ์ตุกลักเนี่ย กษัตริย์สามองค์ย้ายสามเมืองเลยฮะ นะองค์แรกนะฮะชื่อว่าพระเจ้ากียาสุดินตุกลักนะฮะย้ายเมืองหลวงไปเมืองที่สามชื่อว่าเมืองตุกลักบาด นะฮะอันนี้อยู่ที่เดลีตะวันตกไอ้โทษตะวันออกเฉียงใต้นะฮะเดลีตะวันออกเฉียงใต้นะติดปัจจุบันติดทางฟาริดาบาดนะก็มีแต่ปัจจุบันยังมีป้อมปราการขนาดใหญ่นะฮะแล้วก็ มีพระราชวังมีสุสานของพระเจ้าเกียสุดินตุกลักด้วยนะฮะ ในขณะเดียวกันเองนะฮะ ในระยะเนี่ยก็มี เอ่อมีเขาเรียกว่ามีซูฟี saint นะฮะคนสำคัญของเดลีนะฮะแต่ อยู่ปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นว่าอยู่ทางใต้ของเดลีแต่ว่าดั้งเดิมอะคืออยากอยู่ทางเหนือของตุลกบาทนะฮะชื่อว่านิซามุดดินออเรีย นะฮะนิซามุดดินเนี่ยท่านขัดแย้งนะครับกับพระเจ้ากียาสุดินตุกลัก นะฮะก็เกิดการขัดแย้งกันแล้วก็อะไรแต่ว่าท่านก็แสดงปาฏิหาริย์นะฮะโดยคนอินเดียเชื่อว่าได้รับพลังอำนาจจากอัลลอฮ์นะฮะในการที่จะแสดงปาฏิหาริย์แล้วก็สามารถที่จะปราบพระเจ้าเกียร์สุดินตุกลักได้นะฮะด้วยเหตุนี้ส่วนนิซามุดดินออเรียเนี่ยก็เลยได้รับการยกย่องนะฮะและปัจจุบันเนี่ยก็กลายเป็นซูฟี shrine นะฮะหรือเป็นสุสานซูฟีที่ใหญ่ที่สุดในเดลี นะครับนะฮะ ปัจจุบันก็อยู่จะอยู่แถวโพฮัลหรือแถวอะไรแถวนั้นนะครับนะฮะ ถ้าหรือว่าปัจจุบันก็มีสายรถไฟชื่อสายรถไฟนิซามุดดินนะฮะ นะฮะ นะคราวนี้ถัดมานะฮะพระเจ้าโมฮัมหมัดบินตุกลักเนี่ยนะฮะย้ายเมืองหลวงไปที่เมืองจาฮันปานาทางนี้นะฮะซึ่งก็จะมี มัสยิดสำคัญชื่อว่ามัสยิดเบกัมปุรีมัสยิดนะฮะเป็นมัสยิดหลวงเป็นจามามัสยิดของจาฮันปานานะฮะและมีพระราชวังด้วยนะฮะ ขนาดใหญ่นะฮะ ปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดว่าคนอินเดียคนเดลีเนี่ยจะรู้จัก IIT นะฮะประมาณแถว IIT อะแต่ประมาณนี้นะฮะ ถัดมานะฮะก็จะมี พระเจ้าฟิรุสชาตุกลักนะฮะย้ายพระราชวังขึ้นไปทางเหนือนะฮะไปที่ฟิรุสชาโกตลาซึ่งปัจจุบันเนี่ยอยู่ใกล้เดลีโอเดลี นะฮะใกล้ริมแม่น้ำยมุนา นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยพระองค์ ทรงมาอุปถัมภ์ โรงเรียนนะฮะแล้วก็สุสานอยู่ที่ฮอสคัสนะฮะซึ่งอยู่ทางใต้ของเดลีนะฮะทางนี้นะปัจจุบันก็ยังมีสร้างโบราณสถานที่ฮอสคัสอยู่ซึ่งอยู่ในรัชกาลของพระเจ้าฟิโรสชาตุกลักนะฮะอ่ะนะฮะเดี๋ยวเราจะได้ดูทั้ง โรงเรียนที่ฮอสคัสนะฮะแล้วก็พระราชวังของพระเจ้าฟิโรสชาตุกลักที่ฟิโรสชาตุกตลานะฮะ ค่ะคราวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยยังมีสองราชวงศ์นะฮะซึ่งไม่ได้มีเมืองนะฮะแต่ว่ามีโบราณสถานกระจายอยู่นะฮะชื่อว่าราชวงศ์ไซยิดนะฮะกับราชวงศ์โลดีนะราชวงศ์ไซยิดเป็นราชวงศ์ที่สี่ราชวงศ์โลดีเป็นราชวงศ์ที่ห้านะฮะก็โอ้ยสุสานของพระองค์นะฮะก็จะสุสานของกษัตริย์หลายองค์เนี่ยจะอยู่เห็นนะเห็นโลดีทูมส์ไหมฮะอันนี้นะสุสานของกษัตริย์เนี่ยปรากฏว่าตั้งอยู่ใกล้กับ นิซามุดดินออสุสานของนิซามุดดินออเลียก็คือให้บอกว่าขออำนาจขอบารมีของนิซามุดดินออเลีย ฝังใกล้ๆอะไรเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นตรงนั้นน่ะจะเต็มไปด้วยสุสานนะฮะซึ่งเราอาจจะเรียกได้ว่าเป็น necropolis ของเดลีนะฮะรอบๆสุสานนิซามุดดินออเลียนะฮะเต็มไปด้วยสุสานเต็มไปหมดเลยนะฮะก็ปัจจุบันเนี่ยโลดีทูมเนี่ยถูกเปลี่ยนนะฮะเป็นสวนสาธารณะชื่อว่าโลดีการ์เด้น นะฮะอยู่แถวๆนี้นะฮะโอเคนะตัว เราจะจริงๆแล้วพระเจ้าภูมายูนเนี่ยกษัตริย์องค์แรกๆของเดลีเนี่ยนะฮะองค์แรกที่มาเสด็จมาครองเดลีเนี่ยนะฮะทรงตั้งเมืองใหม่ชื่อว่าเมืองปุรณกีฬานะฮะอยู่ทางนี้นะฮะซึ่งเห็นเมืองที่6นะฮะซึ่งก็มีการสร้างมัสยิดประจำเมืองนะฮะอยู่นี้ด้วยนะครับแต่ว่าตอนหลังๆเนี่ยพระองค์ถูกกษัตริย์ราชวงศ์ที่6นะฮะชื่อราชวงศ์ซูรนะ ยกทัพจากพิหารมาแล้วมาขับไล่พระองค์พระองค์เสด็จหนีไปเปอร์เซียนะฮะแล้วตอนหลังพระองค์ไปรวบรวมกองทัพแล้วก็กลับมาสู้ใหม่นะฮะไล่ ราชวงศ์ซูรเพราะฉะนั้นเนี่ยเมืองปุรณกีฬาก็จะเป็นเมืองหลวงของราชวงศ์ซูรด้วยนะฮะโดยพระเจ้าเชียร์ชาซูร นะฮะอันนี้คือเมืองที่6นะฮะแล้วเมืองที่7จะเป็นเมืองสมัยโมกุลแท้ๆก็คือเมืองชาจาฮานของพระเจ้าชาจาฮานนะชื่อชาจาฮานาบาดซึ่งปัจจุบันเราเรียกว่าโอเดลีนะฮะยังมีกำแพงเมืองมีพระราชวังที่เรียกว่าลากีลาหรือเรดฟอร์ดนะครับแล้วก็มีจามามัสยิดนะฮะ ที่เป็นของสมัยพระเจ้าชาจาฮานเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราก็จะเห็นบอกว่า ที่เดลีเนี่ยจะมีจามามัสยิดหรือมีมัสยิดหลวงนะหรือมัสยิดวันศุกร์เนี่ยหลายแห่งมากนะฮะตามแต่เมืองหรือตามแต่ราชวงศ์นะฮะอย่างน้อยเนี่ยผมนับได้3ละนะฮะก็คือกูวาตุอิสลามอันนึงนะฮะแล้วก็เบกัมบุรีนะครับแล้วก็จามามัสยิดปัจจุบันอันนี้คือมัสยิดหลวงนะครับ ประจำเมืองนะฮะหลายหลายแห่งนะอันนี้ก็ นะฮะเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็คือเรื่องราวของเมืองทั้ง7ของอินเดียของเดลีนะฮะซึ่งอันนี้ก็ ปูมา15นาทีละเดี๋ยวเราจะได้ไปต่อนะฮะคราวนี้เรามาถึงเมืองแรกนะผมอาจจะไม่ได้เล่าไล่กัน7เมืองอย่างที่ว่านะฮะแต่ผมจะไล่ ไปตามพื้นที่นะฮะว่าอย่างเช่นผมสนใจเมืองแมรอรี่เมืองแรกเนี่ยผมจะเล่าว่าทางในแมรอรี่ทั้งหมดเนี่ยมีอะไรบ้าง นะฮะแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะฮะนะฮะ โอเคนะ เออเดไมรอรี่เนี่ยอยู่ทางใต้ของเดลีนะเป็นเมืองแรกนะฮะแล้วก็คนก็ยังเห็นว่ายังเห็นกำแพงเมืองชัดเจน นะถ้าเดี๋ยวผมขอ zoom in เห็นกำแพงเมืองไหมฮะ เห็นเส้นไหมฮะ อยู่ในป่า นะอันนี้เขาเรียกว่าลานโกดลานตะวันแดงโกดแปลว่าป้อมป้อมแดง นะกีฬาลาโกดเห็นไหมฮะเนี่ย นะวิ่งไปทางนี้วิ่งไปเป็นเส้นเนี่ย มาทางนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ยังเห็นกำแพงเมืองเก่าอยู่นะฮะแล้วผมเคยเดินไปเดินตามกำแพงเมืองเก่าอ่ะเดินได้พอสมควรนะ ฮะแล้วก็ยังเห็นแบบว่าอะไรในเมืองตรงไหนนอกเมืองแล้วน่าสนใจดีนะฮะแต่ว่าต้องบุกป่าหน่อยนะฮะ ป่ากองทัพหมูป่านะฮะ <laughs> นะฮะแต่อีกคนอินดีคนเดลีคงจะรู้ดีว่าต้องเข้าป่าที่เจอหมูป่าเยอะแยะนะฮะ นะแล้วก็ ตรงนี้ มีตรงกลางเนี่ยมีมัสยิดหลวงประจำเมืองนะฮะนะฮะชื่อว่า กูวัตุอิสลามนะฮะกูวัดแปลว่าพลังอำนาจนะพลังอำนาจแห่งอิสลามนะฮะก็คือมัสยิดหลวงที่ปัจจุบันเราเรียกว่ากุตุบมินาร์ นะฮะปัจจุบันเราจะใช้ชื่อหอคอยที่นี่อันเป็นแค่ชื่อหอคอยชื่อเดิมนะฮะแต่จริงๆตัวมัสยิดเนี่ยชื่อว่ากูวัตุอิสลาม นะฮะเป็นมัสยิดหลวงประจำเมืองนะฮะก็พระเจ้ากุตุบอุดดินแอบักเป็นคนสถาปนานะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะมีกษัตริย์อีกสององค์นะฮะนอกจากกุตุบอุดดินแอบักแล้วนะฮะจะมี พระ กษัตริย์อีกสององค์นะครับนะที่มาขยายพระเจ้าชื่อพระเจ้าอิลตุมิช องค์หนึ่งนะครับแล้วก็ชื่อพระเจ้า พระเจ้าอะไรอุดินอลาอุดินคิวจีนะสารวมกันเป็นสามองค์นะแสดงว่าเขาบอกว่ามัสยิดเนี่ยค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแสดงว่าชาวมุสลิมเนี่ยเยอะขึ้นเยอะขึ้นคือสามารถที่ convert คนชาวอินเดียนะให้กลายเป็นมุสลิมมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆมัสยิดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น นะฮะนอกจากนี้เนี่ยก็จะมี สุสานนะฮะของ ซูฟี saint ก็คืออินเดียเนี่ยนับถือจะบอกว่านับถือซูฟีมากนะฮะนะซูฟีเนี่ยแทนฤาษีแบบอินเดีย นะฮะเพียงแต่เป็นภาษาอังกฤษเขาเรียก mystic อะฮะเป็นคนที่ลึกลับมีพลังอำนาจได้รับพลังอำนาจจากอำนาจเบื้องบนนะครับถ้าเป็นของอินเดียก็เป็นของฮินดูเนี่ยก็จะเป็นฤาษีใช่ไหมฮะที่สามารถติดต่อพระเป็นเจ้าติดต่อพระวิษณุพระศิวะต่างอะไรได้นะแต่ถ้าเกิดว่าของอิสลามเนี่ยนะฮะก็เขานี้เราจะมองซูฟีว่าสามารถติดต่ออัลลอฮ์ได้รับพลังอำนาจจากอัลลอฮ์โดยตรงหรือเป็นที่รักของอัลลอฮ์ นะฮะนะพิเศษซึ่งอย่างเราเนี่ยเราไม่ได้รับความรักจากอัลลอฮ์นะเราจะต้องเข้าไปใกล้หาซูฟีนะฮะเพราะฉะนั้นซูฟีเนี่ยจะได้รับการนับถือเหมือนกับเป็นคนที่พิเศษนะฮะและแม้ตายไปแล้วนะฮะสุสานของท่านจะได้รับการบูชานะฮะซึ่งการนี้ก็จะ อาจจะฟังแปลกหูนะฮะเมื่อถ้าท่านเป็นมุสลิมสายตรงนะฮะแต่ว่าสำหรับอินเดียแล้วเนี่ยนะฮะถ้าบูชาสุสานเนี่ยไม่ได้บูชาโดยตรงแต่บูชาขอให้ท่านเนี่ยเราบอกอัลลอฮ์บอกว่าเออฉันต้องการอย่างนู้นฉันต้องการอย่างนี้นะฮะแล้วก็มีการไปขอบนแก้บนอะไรพวกเนี้ยนะฮะนะฮะก็จะเป็นลัทธิพิเศษของอินเดียนะฮะซึ่งสุสานที่ในเมืองแมลอรี่เนี่ยชื่อว่า เป็นเซนต์นะฮะซึ่ง เป็นคนแรก นะคือในเดลีเนี่ยจะมีสุสานซูฟี หลายท่าน นะฮะเป็นอาจารย์ลูกศิษย์กันนะฮะเป็นสายนะท่านแรกชื่อว่าซูตุอุดินบักตียากากี นะฮะและเป็นซูฟีเป็นอยู่ประมาณเท่านี้ นะฮะผมเดือเคยไปมาแล้วนะฮะซูบักตียากากี นะฮะแล้วก็นอกจากนี้ยังมีโบราณสถานอื่นๆมีมัสยิดมีสระน้ำขั้นบันไดนะครับเต็มเมืองไปหมดเลยนะครับเมืองนี้มีประมาณอายุประมาณ700 ปีนะฮะอายุเก่าเท่ากับสุโขทัย นะฮะ โอเคเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะ มาถึงตัวมัสยิดนะครับกูบาตุลอิสลามนะฮะซึ่งสร้างขึ้นโดยกุตุบดินแอบักซึ่งท่านเป็น กษัตริย์ท่านเป็นคน อัฟกานิสถานมาก่อนนะยกทัพเข้ามานะครับแล้วก็ประกาศเอกราชไม่ขึ้นกับอัฟกานิสถาน นะฮะประกาศเป็นกษัตริย์เป็นสุลต่านองค์แรกนะฮะแล้วก็สั่งให้รื้อ เทวาลัยนะครับดั้งเดิมเนี่ยเมืองเนี่ยเคยเป็นเมืองฮินดูมาก่อนเนี่ยเต็มด้วยเทวาลัยนะครับละ20กว่าหลังนะครับก็สั่งให้รื้อเทวาลัยทิ้งทั้งหมดนะฮะโดยใช้ช้างรื้อ นะฮะก็ใช้
ค่ะขอบคุณค่ะนั่นคือในส่วนของบรรยากาศนะคะของการทอล์กนะคะภายใต้ชื่อ Action Talk นั่นเองนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องราวความรู้เกี่ยวกับเมืองเดลีนะคะที่ได้พูดถึงกันนะคะแล้วก็สามารถที่จะดูเพิ่มเติมได้นะคะดูได้เลยนะคะทางเพจของคณะรัฐศาสตร์มอ.ปัตตานีนะคะซึ่งก็จะมี ความรู้นะคะเกี่ยวกับเมืองเดลีหรือว่าประเทศอินเดียนะคะซึ่งโดยเฉพาะน้องๆนะคะที่ มีในเรื่องของการเรียนการสอนนะคะเกี่ยวกับคณะรัฐศาสตร์นะคะของสาขานะคะในส่วนของการเมืองการปกครองระหว่างประเทศเนี่ยนะคะก็จะได้ติดตามนะคะแล้วก็ นำความรู้ตรงนี้นะคะไปต่อยอดในเรื่องของการเรียนการสอนต่อไปด้วยนะคะก็ขอบคุณเพจของคณะรัฐศาสตร์มอ.ปัตตานีแล้วก็รวมถึงรายการ Action Talk ด้วยนะคะที่นะคะขออนุญาตนะคะนำเผยแพร่ในรายการที่นี่มอ.นะคะทางสถานีวิทยุมอ.ปัตตานี FM 107.25 MHz นั่นเองนะคะก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายนะคะขอบคุณคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่ติดตามรับฟังรับชมด้วยนะคะแล้วก็เจอรายการที่นี่มอ.ได้นะคะเป็นประจำทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะคะ 8:35 น.จนถึง 9 นาฬิกาค่ะวันนี้ดิฉันเสาวณีดาโอและทีมงานต้องลาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมไปก่อนนะคะเดินทางปลอดภัยดูแลสุขภาพด้วยสวัสดีค่ะ
มหาวิทยาลัย